ไกด์กลอนลำจบฮักที่ภูทับเบิก ที่ภูทับเบิกผู้บ่าวบอกเลิกจบฮักลงแล้ว ลืมคำสัญญาหวานแวว จนบ่มีแนวคำใดสิเว้า มีผู้สาวใหม่ ทิ่มหัวใจน้องลงก้นเหว จังแม่นใจอ้ายมันเลว สิขึ้นจากเหวได้บ่หัวใจ ภูทับเบิกผู้บ่าวบอกเลิกจนน้ำตาคลอ ตอลีลอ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 อ้ายหูบ่มันเจ็บซ้ำได้ ทิ่มใจน้องคักจนกาแค้นว่าเกือบตาย สัญญาเว้าว่าจังใด ปากกับใจคือไปหลายต่าง มังเพหักทิ่มใจคักลักลีฮักแท้น้ออาย ตะละลายตายตายสั่งบ่อายคำเบ้าแน่บ่ ทอลีลอทอลายน้องสั่งใจอายแล้ว บ่กะจนว่าน้ำตาคลอบ่ได้ไปต่อแล้วภูทับเบิก อายบอกเลิกจบกันสั้นว่าอายบอกเลิกจบกันสั้นว่าคำสัญญาลบทิ่มอย่าจำไว้ใส่ใจ แม่นละอายมีไม่งามสวยแถมยังรวยโกหลูดูมีสกุลด้วย แต่ละรวยรวยรวยอายจังอวยไปฮักกับเขา และละเนาเนาเนาแล้วฮักเขายาวไปยาวไป ใส่เต็มที่โลดกะคึดโกรธอยู่แน่ละใจ ไปละไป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 แล้วอย่าแวะกลับมา ให้อายไปสาคันคิดว่าตัวน้องบ่ดี และละหนีหิบหนีน้องบ่มีคำเว้าอื่นใด ที่ภูทับเบิกจะจดจำไปฮอดมือตาย ว่ามีผู้ชายใจลายฉีกคำสัญ ญา ไปเลยจ้าตามใจเลยพี่ ไปเลยจ้าตามใจเลยพี่คันสิดีกว่าน้องก็ไปโลดฮักเขา จบฮักเขาไว้ที่ภูทับเบิก บอกเลิกมาคำเดียวกับพอแล้ว